สมเด็จพระมังคละอุบัติ เมื่อพระศาสนาของสมเด็จพระสัพพัญญูโกฏัญญะพุทธเจ้าเสื่อมลงไปแล้ว กาลเวลาก็ล่วงมาจนสิ้นกาลกัปนั้น เมื่อศาสนาของสมเด็จพระสัพพัญญูโกณฑัญญะพุทธเจ้าเสื่อมสูญไปหมดแล้ว สิ้นสารกัปนั้น และเวลาต่อจากนั้นมา โลกก็ว่างจากพระพุทธศาสนา เพราะไม่มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกาศอมตะธรรม นำสัตว์ออกจากโอฆสงสารช้านาน ต่อการครั้งหนึ่งจึงมีสารมันทกัปบังเกิดขึ้นอีก ก็ในสารมันทกัปนี้ปรากฏมีพระพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกสี่พระองค์คือ หนึ่ง สมเด็จพระมิ่งมงกุฎสุมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง สมเด็จพระมิ่งมงกุฎสุมนะสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม สมเด็จพระมิ่งมงกุฎเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่ สมเด็จพระมิ่งมงกุฎโสภิตะสัมมาสัมพุทธเจ้า